มัวแต่เกรงใจพวกนี้มันก็เข้าทางโจรเข้าทางแขก นี่ครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเกรงใจไอ้พุทธโลกสวยที่ ทำเป็นผู้ดีไปเกรงใจ เขาเรียกว่าเกรงใจไม่ดูเวล่ำเวลา เขาจะยึดบ้านยึดเมืองเขาจะตัดคออยู่แล้ว ยังไม่รู้เรื่องยังเกรงใจเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนได้ค้าขายเล็กๆน้อยๆหรือแม้กระทั่งอยู่ในกลุ่มไลน์แล้วบอกว่าอย่าไปพูดเรื่องมุสลิมนะเนี่ยในห้องนี้ก็มีมุสลิมอยู่ก็มันไปอยู่ก็เพื่อให้เราเกรงใจไง มันก็เข้าทางมันเดี๋ยวเราไปเกรงใจมันไปตรึงไว้หมดนะครับทุกกลุ่มมันเข้าไปอยู่หมดทุกหน่วยงานราชการมันเข้าไปอยู่หมดไปพูดเรื่องแขกนี่ไม่ได้เลยไอ้คนไทยก็กลัวแตกแยกแต่หารู้ไหมว่ามันไปอยู่เนี่ยมันมีจุดประสงค์เพื่อที่จะไปตรึงเอาไว้เพราะมันรู้ว่า นิสัยคนไทยขี้เกรงใจ ต่อไปนี้ใครขี้ใครที่เกรงใจแขกให้ตราหน้าไว้เลยว่าไอ้พุทธหน้าโง่ ไอ้คนไทยหน้าโง่ ตราหน้ามันไปเลยครับถ้าไปเกรงใจแขก มันยังไม่เคยเกรงใจเราเลย แล้วเราจะไปเกรงใจมันทำไม ทุกศาสนาสอนให้คนเป็นดีเป็นคนดีแต่มันฆ่าโครมโครมโครม ยังไปเกรงใจมันอีก มันถึงเวลาที่ต้องเฉดหัวมันออกไปพูดความจริงมันทนได้ก็ทนทนไม่ได้ก็ ออกไป เห็นไหมครับ อยู่ในโรงเรียนมีมุสลิมอยู่ห้าคนอีกเก้าสิบห้าเป็นคนไทย หมูกินไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจงใจจะเข้าไปอยู่ในทุกหน่วยงาน เพื่อให้คนไทยเกรงใจไม่กล้าพูดเรื่อง กบฏมุสลิม เพราะติดกับคำว่าอย่าพูดเรื่องศาสนาเดี๋ยวจะแตกแยก เห็นไหมครับมันวางกับดัก มันเป็นยุทธศาสตร์ของมัน แล้วเรายังไปยอมให้กับยุทธศาสตร์ของมันเพราะฉะนั้นต่อไปนี้พี่น้องครับ อย่าได้เกรงใจทั้งมุสลิมที่อยู่ในกลุ่มทั้งไทยพุทธที่อยู่ในกลุ่ม ไอ้ไทยพุทธคนไหน มันก็พุทธแค่ในทะเบียนบ้าน หรือเผลอๆบางทีมันเป็นคนที่ไม่มีศาสนา เราบอกไปเลยว่าที่เราพูดเรื่องนี้ เราไม่ได้พูดเรื่องศาสนา แต่เรากำลังปกป้องสถาบัน เพราะแขกมันจะทำลายทั้งสถาบันกษัตริย์ทำลายชาติทำลายพระพุทธศาสนามันไม่ได้ว่ามาอยู่เฉยๆมันจะทำลายทั้งสามสถาบันการที่เราพูดเรื่องกบฏมุสลิมถือว่าเป็นการปกป้องสถาบันเพราะฉะนั้นไอ้ไทยพุทธหรือไอ้คนไทยหน้าโง่คนไหนออกมาโวย กล่าวหามันได้เลยว่ามันคือพวก ร่วมมือกับแขกต่อต้านสถาบัน ร่วมมือกับแขกทำลายสถาบันเพราะแขกมันวางแผนทำลายสถาบัน ต้องเอาจริงครับเรื่องนี้หมดเวลาที่เกรงใจมันได้แล้วมันที่ควรจะเกรงใจเราแล้วไอ้ไทยพุทธโลกสวยทั้งหลายเนี่ย ต้องจัดหนักมันครับไม่ต้องไปเกรงใจมัน เกรงใจพวกมันแต่เราสูญเสียบ้านสูญเสียเมือง อะไรสำคัญกว่า เพราะฉะนั้นอย่าไปเกรงใจครับหมดเวลาเกรงใจแล้วถึงเวลาติดดาบปลายปืนแล้วไอ้พวก ไทยพุทธหน้าโง่ที่แบบมัวแต่หลงเรื่อง การเมืองหลงมัวแต่เกรงใจแขก ไม่ต้องเกรงใจมันเลย นะครับเสียเพื่อนก็ต้องเสียครับงานนี้เสียเพื่อนดีกว่าเสียแผ่นดิน ถ้ามันจะต้องถีบเราออกจากห้อง ก็ฝากรอยแผลไว้ในห้องนั้นก่อนออกก็แล้วกันครับ บอกความจริงไปให้หมด ทำเถอะครับถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำ มีแต่คนขี้ขลาดมีแต่คนเกรงใจ จะเสียบ้านเสียเมืองเพราะความเกรงใจจะสิ้นชาติก็เพราะความเกรงใจ ไอ้แขกมันก็รู้ว่าเราเกรงใจ มันถึงเข้าไปแฝงอยู่ทุกกลุ่มแล้วอาศัยความเกรงใจของเราเป็นเครื่องมือในการที่มันทำลายเรา และเราจะยอมเราจะหลงกลเราจะโง่กว่ามันอีกไหมก็คิดดูกันเอาเอง